กลับมารับชมไทยบันเทิงครับ คุณผู้ชมครับทฤษฎีใหม่ชี้ว่าไอซ์แลนด์อาจเป็นยอดเขาของทวีปที่สาบสูญจมทะเลไปเมื่อหลายล้านปีก่อนครับ ประเทศไอซ์แลนด์อาจเป็นยอดบนสุดของทวีปไอซ์แลนเดียที่ยังคงโผล่พ้นน้ำหลังผืนแผ่นดินที่กว้างใหญ่ หกแสน ตารางกิโลเมตรซึ่งเชื่อมต่อระหว่างเกาะกรีนแลนด์และภูมิภาคสแกนดิเนเวียได้จมลงใต้มหาสมุทรแอตแลนติกตอนเหนือไปเมื่อ สิบ ล้านปีก่อน ทีมนักธรณีฟิสิกส์นานาชาตินำโดยศาสตราจารย์กิตติคุณจิลเลียนโฟลเจอร์จากมหาวิทยาลัยเดอแรมของสหราชอาณาจักรเผยแพร่ทฤษฎีใหม่ดังกล่าวในบทหนึ่งของหนังสือตามรอยวอร์เรน บี เฮลมินตันแนวคิดใหม่ทางวิทยาศาสตร์พื้นพิภพทีมวิจัยที่นำโดยศาสตราจารย์โฟลเจอร์เสนอว่ามหาสมุทรแอตแลนติกตอนเหนือที่เคยเป็นผืนแผ่นดินแห้งสนิทและเป็นส่วนหนึ่งของมหาทวีปแพนเจียไม่ได้แตกตัวแยกออกจากกันอย่างสมบูรณ์ในทันทีเมื่อ สองร้อย ล้านปีก่อนทำให้น้ำทะเลไม่เข้าท่วมผืนแผ่นดินที่เชื่อมเกาะกรีนแลนด์และภูมิภาคสแกนดิเนเวียในแนวตะวันตกและตะวันออกเป็นเวลานานหลายล้านปีทำให้เกิดทวีปไอซ์แลนเดียขึ้นอย่างไรก็ตามเมื่อ สิบ ล้านปีก่อนพื้นที่ทางตะวันตกและตะวันออกของทวีปไอซ์แลนเดียเริ่มจมลงใต้ทะเลแต่ก็ยังมีพื้นที่สูงตรงกลางทวีปโผล่พ้นน้ำให้เราได้เห็นกันซึ่งก็คือเกาะไอซ์แลนด์ในทุกวันนี้ศาสตราจารย์โฟลเจอร์กล่าวหากทำให้ระดับน้ำทะเลลดลงได้อีกสัก หกร้อย เมตรเราก็จะเห็นสภาพภูมิประเทศของทวีปที่หายสาบสูญไปแล้วชัดเจนขึ้น ศาสตราจารย์โฟลเจอร์ยังชี้ว่าแม้แนวคิดนี้จะขัดแย้งกับทฤษฎีดั้งเดิมที่เชื่อว่าไอซ์แลนด์ถือกำเนิดจากภูเขาไฟใต้น้ำเมื่อ หกสิบ ล้านปีก่อนแต่ทฤษฎีใหม่ก็สามารถจะอธิบายไขปริศนาบางอย่างได้เช่นเรื่องแผ่นเปลือกโลกใต้เกาะซึ่งมีความหนาผิดปกติถึง สี่สิบ กิโลเมตรแทนที่จะเป็นเพียง แปด กิโลเมตรตามแบบฉบับของเกาะภูเขาไฟทั่วไป นั่นเป็นเพราะว่าเกาะไอซ์แลนด์รวมทั้งแผ่นดินไอซ์แลนเดียเป็นส่วนหนึ่งของมหาทวีปเก่าแก่ไม่ใช่เกาะภูเขาไฟที่เกิดขึ้นใหม่แต่อย่างใดศาสตราจารย์โฟลเจอร์อธิบาย ทีมผู้วิจัยประมาณการว่าทวีปไอซ์แลนเดียมีพื้นที่กว้างขวางถึง หกแสน ตารางกิโลเมตรหรือใหญ่เกือบเท่ากับรัฐเท็กซัสของสหรัฐทั้งยังเชื่อมต่อกับผืนทวีปที่จมน้ำอีกแห่งหนึ่งทางตอนเหนือของหมู่เกาะอังกฤษ ซึ่งทีมผู้วิจัยเรียกแผ่นดินส่วนขยายของทวีปไอซ์แลนเดียนี้ว่า Greater Icelandia ศาสตราจารย์ฟิลิปสไตเบิร์กผู้อำนวยการศูนย์เพื่อการวิจัยแนวพรมแดนแห่งมหาวิทยาลัยเดอแรมชี้ว่าการศึกษาเรื่องทวีปไอซ์แลนเดียมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการเมืองและเศรษฐกิจระหว่างประเทศเนื่องจากการพิสูจน์ได้ว่าผืนแผ่นดินใต้น้ำเป็นไหล่ทวีปที่ยื่นขยายออกมาจากเขตแดนของชาติใด ทรัพยากรใต้สมุทรในบริเวณดังกล่าวก็จะตกเป็นของประเทศนั้น ด้านนักธรณีฟิสิกส์หลายราย แสดงความไม่เห็นด้วยกับทฤษฎีใหม่นี้ โดยระบุว่ายังมีหลักฐานหลายชิ้นที่คัดค้านการมีอยู่ของทวีปไอซ์แลนเดีย เช่นบริเวณก้นมหาสมุทรแอตแลนติกตอนเหนือนั้น มีวัสดุที่จะก่อตัวเป็นแผ่นเปลือกโลกที่รองรับผืนทวีปอยู่ไม่มากพอ รวมทั้งร่องรอยการสลับขั้วแม่เหล็กโลกที่พื้นมหาสมุทรก็ยังชี้ว่าเกาะไอซ์แลนด์ถือกำเนิดจากภูเขาไฟใต้ทะเลอย่างแน่นอนสำหรับอีกประเด็นเรื่องราวของธารน้ำแข็งที่กำลังหายไปจากไอซ์แลนด์ โครงการศึกษาวิจัยโดยใช้ภาพถ่ายเผยให้เห็นน้ำแข็งปริมาณมหาศาลที่กำลังละลายหายไปจากธารน้ำแข็งขนาดใหญ่หลายแห่งในประเทศไอซ์แลนด์ โครงการนี้เป็นความร่วมมือกันระหว่างทีมงานจากมหาวิทยาลัยดันดีของสกอตแลนด์และมหาวิทยาลัยไอซ์แลนด์ รวมทั้งสำนักอุตุนิยมวิทยาไอซ์แลนด์ที่เปรียบเทียบภาพถ่ายจากเครื่องบินของธารน้ำแข็งในช่วงคริสตทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ กับภาพถ่ายจากโดรนในปัจจุบัน โดยมุ่งเน้นไปยังพื้นที่ฝั่งใต้ของครอบน้ำแข็งวัตนาเยอคูที่ครอบคลุมเนื้อที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ตารางกิโลเมตร ทีมงานได้นำภาพถ่ายหลายพันภาพมาประมวลแล้วใช้ซอฟต์แวร์เปลี่ยนภาพถ่ายให้เป็นแบบจำลองสามมิติของภูมิประเทศในบริเวณดังกล่าว ดอกเตอร์เคียรัน เบ็กสเตอร์ จากมหาวิทยาลัยดันดีกล่าวว่าเราได้เห็นความแตกต่างที่น่าตกใจที่เกิดขึ้นในระยะเวลาอันสั้น ทีมงานหวังว่าภาพเปรียบเทียบชุดนี้จะช่วยให้ผู้คนทั่วไปได้เห็นว่าธารน้ำแข็งเหล่านี้กำลังละลายหายไปอย่างรวดเร็วเพียงใด โดยในช่วงฤดูร้อนปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาชาวไอซ์แลนด์จำนวนมากได้ไปรวมตัวกันเพื่อแสดงความอาลัยต่อการสูญเสียธารน้ำแข็งโอ๊กเยอคูซึ่งเป็นธารน้ำแข็งแห่งแรกของไอซ์แลนด์ที่สูญเสียสถานะธารน้ำแข็งไปเพราะน้ำแข็งมีความบางเกินกว่าที่จะเคลื่อนตัวได้ ปัญหาธารน้ำแข็งละลายหายไปจากปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศคือปัญหาระดับโลกโดยคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ ไอ พี ซี ซี ได้เผยแพร่รายงานฉบับล่าสุดเตือนว่าธารน้ำแข็งขนาดเล็กในยุโรปแอฟริกาเทือกเขาแอนดีสและอินโดนีเซียจะสูญเสียปริมาณน้ำแข็งไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของระดับในปัจจุบันภายในปี สองพันหนึ่งร้อย หากปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ยังคงอยู่ในระดับสูง ไอ พี ซี ซี ชี้ว่าระดับน้ำทะเลที่เพิ่มสูงขึ้นจากปัญหาธารน้ำแข็งที่ละลายอาจส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อประชาชนนับล้านเช่นเดียวกับธารน้ำแข็งหลายพันสายของจีนกำลังละลายหายไปเพราะการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ภาพมุมสูงที่ถ่ายจากโดรนเผยให้เห็นธารน้ำแข็งหลายพันสายในเทือกเขาฉีเหลียนทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของจีนกำลังละลายหายไปจากปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเทือกเขาฉีเหลียนตั้งอยู่ในเขตรอยต่อระหว่างมณฑลกานซูกับมณฑลชิงไห่มีความสูงเหนือระดับน้ำทะเล สี่พัน เมตรและมีธารน้ำแข็งกว่า สามพัน สาย นักวิทยาศาสตร์บอกว่าธารน้ำแข็งยาวคดเคี้ยวราว แปดร้อย กิโลเมตรซึ่งเป็นสิ่งที่หลงเหลือมาจากยุคน้ำแข็งและกำลังละลายหายไปทีละน้อยนั้นมีโอกาสที่จะละลายหายไปตลอดกาลจากผลของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโดยระบุว่าอุณหภูมิเฉลี่ยในท้องถิ่นสูงถึง หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสนับตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ทีมนักวิทยาศาสตร์จากสถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์จีนได้เฝ้าดูตำแหน่งการถอยร่นของธารน้ำแข็งและพบว่าน้ำแข็งละลายในอัตราที่รวดเร็วขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเมื่อเทียบกับในช่วงศตวรรษที่แล้วฉินเซียงนักวิจัยจากสถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์จีนบอกว่าในช่วง สิบห้า ปีที่ผ่านมาธารน้ำแข็งบริเวณนี้ได้ถอยร่นไปกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรซึ่งถือว่าเป็นการหดตัวเล็กลงในอัตราความเร็วที่น่าตกใจมากและทำให้มีปริมาณน้ำที่ละลายจากธารน้ำแข็งไหลลงสู่พื้นที่เบื้องล่างเพิ่มขึ้น สอง เท่าในช่วง หกสิบ ปีที่ผ่านมาข้อมูลจากสถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์จีนระบุว่าเมื่อธารน้ำแข็งละลายหายไปน้ำที่ไหลลงมาและเป็นแหล่งน้ำใช้สำหรับเกษตรกรที่อยู่เบื้องล่างจะเริ่มเหือดแห้งไปในปี สองพันห้าสิบ แต่นักวิทยาศาสตร์คนอื่นคิดว่ามันอาจเกิดขึ้นภายใน สิบ ปีนี้และธารน้ำแข็งหลายสายอาจหายไปจนหมดสิ้นนี่คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นบนโลกของเราครับขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ บี บี ซี ดอท คอม ครับ